ครับพี่น้อง วันนี้ยายสูบกลับคืนครับผม กลับไปบ่อเดิมคืนครับเพราะว่าแข็งปลาเบิ่มไปดูว่าการเสียเป็นว่า วิ่งได้ครับผมทางแข็งแล้วนะยายสูบไปบ่อเดิมคืนเนาะ ไปพี่น้องเราตามไปดูบ่อนหางานเนาะ เราสูบไปเบิ่มไป เครื่องสูบน้ำคูโบต้าครับ ครับมาบ่อเดิมคืนครับผมวันนี้เนาะ เพราะว่า หางนาจะแข็งนะพี่น้องหางแข็งเนาะ ถ้าแข็งมันก็วิ่งสะดวกครับผมว่า นี่เนาะ เราเอาไม่โคลงครับ นี่ครับบ่อ เครื่องสูบน้ำจะมาตรงนี้ครับนี่ที่เอามานะ เครื่องคูโบต้าเนาะ ได้สูบน้ำออก นี่เอาเลยลงครับ